สุดท้ายโยมก็กลายเป็นคนที่ใจร้ายไปเลยนะ ทั้งๆที่อดทนมาตลอดเลย เห็นหลายคน ความอดทนถึงที่สุดจนบางที ใจดำแค่ครั้งเดียว แต่กลายเป็นคนใจร้ายในสายตาของคนอื่นไปทันที ทั้งๆที่ก็เห็นโยมก็อดทนมาเสมอ อดทนมาตลอด จริงๆมันก็คงจะต้องเป็นแบบนี้มั้งที่สุดท้ายก็ต้องทนกันให้จริงๆ ใครอดทนที่จะทนได้มากกว่ากัน ก็จะไม่เป็นคนร้ายในสายตาคนอื่น แต่เพียงแค่ อารมณ์ฉุนเฉียวแค่ครั้งเดียวหมดความอดทนแค่ครั้งเดียวทั้งๆที่อดทนมาหมื่นครั้งแสนครั้ง แต่คนเขาจะมองถึงความไม่อดทนเพียงแค่ครั้งเดียวจริงๆ กลายเป็นคนใจร้ายเอาง่ายๆเหมือนกันนะ ฉะนั้นวันนี้ก่อนจะหลับนอนขอให้พิจารณา ว่ากี่ครั้งกี่หนที่อดทนมาตลอด ก็คงอยากจะต้องอดทนกันต่อไป เพราะว่าความเป็นคนใจร้ายบางทีแค่ครั้งเดียวเขาก็จำภาพนั้นไปแล้ว เราอาจจะไม่ได้เป็นคนดีนักหนาแต่หลายคนก็อดทนเสมอมา จึงขอให้กำลังใจก่อนหลับนอนคืนนี้ ขอให้เป็นคนอดทนอย่างมีคุณค่า ต่อไปก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะต้องทนอีกสักแค่ไหน ขอเจริญพร
วันนี้ขออย่าให้ลืมตัวนะโยมว่าเราเป็นใคร แม้คนอื่นเขาจะมีภาพจำกับเราแบบไหน แน่นอนที่สุด เหตุการณ์บางเหตุการณ์ในชีวิตของเรามันทำให้คนอื่นเข้าใจเราไปแล้วว่าเราเป็นคนแบบนั้น แต่เราอาจจะทำเหตุการณ์นั้นเพียงแค่ครั้งเดียวไม่ใช่นิสัยหลักๆของเรา แต่เมื่อเขาจำไปแล้ว ธรรมชาติของมนุษย์มักจะจำเรื่องไม่ดีของกันและกันเสมอ ฉะนั้นถ้าหากว่าเรื่องไม่ดีของเราที่คนอื่นเขาจำไปแล้ว ก็ต้องยอมรับนะว่าเขามองเราไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วแต่เราจะต้องไม่ลืมตัว ไม่ลืมตัวว่าจริงๆเราไม่ใช่คนแบบนั้น แต่เราจะไปเปลี่ยนให้คนอื่นคิดว่าเราเป็นคนดีแบบนี้ของเรา แต่วันนั้นมันพลาดพลั้งไปจริงๆ บางทีการอธิบายไปก็เหมือนกับการแก้ตัวอยู่ดี วันนี้ถ้าเราไม่ลืมตัวเสีย ไม่ลืมตัวว่าจริงๆเราก็เป็นของเราแบบนี้ หรือบางทีเราไม่ได้ทำแบบนั้นจริงๆ แต่มีคนอื่นไปเล่าให้คนอื่นฟังว่าเราเป็นคนแบบนั้นคนอื่นอีกคนอื่นและอีกหลายๆคนอื่นๆ เขาก็เข้าใจเราไปแล้วตามที่คนคนนั้นต้องการให้ เขาทั้งหลายเข้าใจเราว่าเราเป็นแบบนั้น ก็ต้องกลับมาทำความเข้าใจที่เราว่าสรุปแล้วเราไม่ได้เป็นแบบนั้น เราจะไม่ลืมตัวว่าเราไม่ได้เป็นแบบนั้น แต่เราจะไปแก้ไขที่ปากเขาที่ใจเขาไม่ให้เขาคิดแบบนั้นก็คงเป็นไปไม่ได้ วันนี้เราจะไม่ลืมตัว ไม่ลืมตัวว่าถ้าเราดีเราก็ต้องไม่แคร์ใคร ถ้าเราไม่ดีก็ต้องขอขอบใจ เราจะได้กลับมาแก้ไข จะได้เป็นคนดีต่อไป วันนี้ขอเจริญพรเป็นกำลังใจให้ใช้ชีวิตอย่างไม่ลืมตัว ขอเจริญพร
ขอเจริญพรญาติโยมทุกท่าน วันนี้พระอาจารย์เดินทางมากรุงเทพ เพิ่งจะลงเครื่องที่สนามบินสุวรรณภูมิเมื่อสักครู่นี้เอง จากจังหวัดตราดมาถึงกรุงเทพใช้เวลาเดินทางด้วยเครื่องบินประมาณ 45 นาที นะลงรถเสร็จก็มาเจอโยมคนนี้เลยแท็กซี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> เวลาพระอาจารย์พอลงเครื่องก็จะมาหาแท็กซี่ที่ชั้น 4 นะขึ้นไปที่ชั้น 4 ของสนามบินที่จุดเช็คอินเพื่อที่จะมีแท็กซี่มาจอดคอยผู้โดยสารนะตรงนั้นก็หาได้พระอาจารย์ก็พยายามชะโงกมองก่อนว่าคันไหนที่เขาทักทายเราอ้าวพระอาจารย์ศักดาครับผมจำพระอาจารย์ได้ครับ ปรากฏว่าพอชะโงกมาปั๊บคันแรกเจอโยมคนนี้เลยหน้าตาเขาเป็นอย่างนี้
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เมื่อกี้ก็ได้คุยกันถึงเรื่องที่ว่า พระอาจารย์เจอหลายคนว่า อาชีพเนี่ยในฝันก็บอกผมก็อาชีพในฝันก็เป็นอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนั้นแล้วอาชีพไหนที่โยมคิดว่าจะเป็นอาชีพสุดท้ายที่โยมคิดจะเลือก หลายคนเลยที่บอกว่า น่าจะเป็นแท็กซี่ครับท่านขับแท็กซี่ครับท่านเอ้า ถามว่าทำไมโยมคิดว่าการขับแท็กซี่เป็นอาชีพสุดท้ายที่โยมคิดจะเลือกล่ะ พอเขาบอกว่า ขับแท็กซี่น่าจะง่ายครับท่านเพราะว่าชีวิตอยู่หลังพวงมาลัยแล้วก็อาจจะไม่ต้องใช้ความรู้อะไรมากมายเยอะแยะ แต่เมื่อกี้คุยกับโยมอย่าไปรู้จักชื่อเลยโยมชื่ออะไรนะ
ชื่อสิริพงศ์ครับ
โยมสิริพงษ์ชื่อเล่นชื่อ
ชื่อปุ๊ครับ
โยมปุ๊
ครับ
ปุ๊ระเบิดขวดเนี่ยนะ
ใช่ครับเฮ้ยใช่ครับอาจารย์นะ
<laughs> แต่เมื่อกี้เราคุยกันนะโยมปุ๊นะว่า
ครับ
แล้ว จริงๆอ่ะ โยมอยู่กับรถติดในแต่ละวัน เครียดไหม โยมคิดว่ามันง่ายไหมกับการประคองอารมณ์ในแต่ละวัน
มัน ก็ได้ครับอาจารย์มันก็เครียดครับมีเครียดบ้างครับถ้าเวลามันกดดันมาก
แต่พระอาจารย์เห็นคนขับแท็กซี่หลายคนเวลาขึ้นมาดูเขาฉุนเฉียวมากเลยเวลารถช้าบ้างเร็วบ้างปาดหน้าบ้างอะไรบ้างดูเขาฉุนเฉียวแล้วเขาด่ารถคันข้างหน้าแต่พระอาจารย์เชื่อว่ารถคันหน้าไม่ได้ยินนะแต่พระอาจารย์ได้ยินชัด ไม่รู้เขาด่ารถคันหน้าหรือด่าพระอาจารย์นะ
ๆ อันนั้นมันเป็นคนอีกกลุ่มหนึ่งครับส่วนผมไม่ใช่ครับผมอารมณ์ดีตลอดครับถ้าไปเครียดกับเขาก็คงจะเครียดตามไปหมดแล้วครับ
เนี่ยโยมดูที่พระอาจารย์กล้าไลฟ์สดกับคนคนนี้เพราะว่าพระอาจารย์ขึ้นมาปั๊บเดียวพระอาจารย์รู้สึกได้ว่าโยมปุ๊เป็นคนที่คิดบวก คือเมื่อกี้จะบวกกับคันนั้นแล้วใช่ไหมเมื่อกี้
เปล่าครับเปล่าครับอาจารย์
<laughs> คือ พระอาจารย์รู้สึกว่าอารมณ์เขาคล้ายๆพระอาจารย์คือเป็นคนแบบอารมณ์ดี คิดบวกก็นี่จะบวกแล้วเนี่ยจะบวกกับทะเบียนนี้แล้วเนี่ย <laughs> เบรกก่อน วันวันหนึ่งอ่ะ สมมุติว่ารับแขกตอนกลางคืน ก็เสี่ยงนะ
เสี่ยงครับอาจารย์เสี่ยงครับ
เพราะทุกคนที่ขึ้นรถมาเราไม่มีโอกาสได้คัดกรองเขาเลยเนาะ
ดูจากภายนอกอย่างเดียวครับอาจารย์ครับ
แล้วแต่บุญแต่กรรมเหมือนกันนะ
ก็วัด50/50เหมือนกันครับ
คิดซะว่าวันนี้ไม่รู้ว่าเราจะได้กลับบ้านพบครอบครัวไหมอ่ะใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วเข้าซอยเปลี่ยวๆบ้างอะไรบ้างเราก็ไม่รู้หรอกว่าจะยังไงอ่ะใช่ไหม
ใช่ครับอาจารย์ครับ
งั้นเป็นอาชีพที่ง่ายไหมในความรู้สึกของโยม
300 เมตรชิดขวา เพื่อวิ่งต่อบน
ยังไงนะครับอาจารย์
โยมมีข้อคิดอะไรบ้างที่กับอาชีพเนี้ยว่าเรื่องของการรักษาสภาพจิตใจ
รามอินทราสะพานลาดปลาเค้า
อ๋อ สภาพจิตใจแหละครับมันต้องดูว่าในมุมมองไหน ใน
ชิดขวาเพื่อวิ่งต่อบนถนนรามอินทรา
ถ้าเราขับรถมากรถติดมากมันก็สภาพจิตใจเราก็ต้องปรับให้ดีๆครับ เราอย่าไปสภาพแวดล้อม มันแย่แล้วอย่าให้ตัวเราแย่ก็พอครับ
ขับต่อไปบนถนนรามอินทราอีก2 กิโลเมตร
เพราะว่า รถคันข้างหน้าที่เขาปาดหน้าเราสมมุตินะ แล้วเราก็ด่าเขาอารมณ์เสียฉุนเฉียวเหตุการณ์นี้มันแค่แป๊บเดียวนะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
แต่พฤติกรรมเราแบบเนี้ยพอทำเนี้ยมันจะเกิดการทำซ้ำ เราจะเริ่มติดนิสัยของการเป็นคนฉุนเฉียวครั้งต่อไป
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับอาจารย์
และมันก็จะนำไปสู่เส้นเลือดสมองตีบแตกในตอนแก่เฒ่าก็ได้ใช่ไหม
ใช่ครับทำให้เราเครียดไปตามเขาครับทั้งนั้นที่เขาเป็นคนเครียดฝ่ายเดียวครับ <laughs> เราไม่ต้องจำเป็นต้องไปทำตามเขาก็ได้ครับ
คือพระอาจารย์อยากให้เสนอความคิดตรงนี้นะว่าเหตุการณ์ที่เรากระทบกับใครก็ตามทีพระอาจารย์เชื่อว่ามันเป็นเหตุการณ์แค่แป๊บเดียวเท่านั้นแหละในชีวิตเราแต่มันจะทิ้งกากใยของความอะไรอะมันเหมือนทิ้งสะเก็ดระเบิดนะไว้ในใจเราอะเยอะมากเลย
ครับอาจารย์
แล้วทีนี้เราจะขว้างระเบิดแบบเนี้ยซ้ำแล้วซ้ำอีกบ่อยครั้งบ่อยครั้งสุดท้ายกลายเป็นติดนิสัยอารมณ์เสียไปเลย
ใช่ครับเป็นคนอารมณ์เสียง่ายครับ
ฉุนเฉียวและสุดท้ายเมื่อกลับบ้านอ้าวใครได้รับผลกระทบอันนี้
คนรอบข้างเราครับ
ใช่เลย เราสัญญากับลูกสาวเขาว่าเราจะดูแลลูกสาวเขาให้ดีมาเป็นภรรยาเราอะ เรานี่ไม่ได้หมายถึงพระอาจารย์นะหมายถึงปุ๊นะ
ครับผมครับ
<laughs> คือเราสัญญาว่าจะดูแลลูกสาวเขาให้ดีแต่สุดท้ายเรากลับบ้านแล้วอารมณ์เสียใส่ลูกสาวเขาทุกวันน่ะ แล้วลูกเราอะเราอุตส่าห์ทำให้เกิดมาแล้วอะใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วเราก็กลับไปเอากากใยของไอ้สะเก็ดระเบิดอะทิ้งใส่เขาอะมันไม่เป็นธรรมกับเด็กเลยเนาะ
ใช่ครับผม เราก็ต้องปล่อยวาง
อืม
งานก็ต้องทิ้งไว้ที่หน้างานครับกลับบ้านก็ต้อง
อ่า
ทำหน้าที่ของเราเป็นพ่อที่ดีต่อไปครับ
นี่แหละ ใช่เลย จริงๆถูกต้อง เนาะ มัน249 บาทแล้วเนาะ
<laughs>
<laughs> เนี่ยส่วนใหญ่เวลานั่งแท็กซี่นะพระอาจารย์ชอบเนี่ยมีคนจะมารับเยอะแยะไปเนี่ย นะพรุ่งนี้เช้าโยมพรุ่งนี้เช้าพระอาจารย์มีบรรยายธรรมอยู่ที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ นะรู้สึกว่าเขาเปิดโอเพ่นอยู่นะใครต้องการจะเข้าฟังพรุ่งนี้ที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์หลักสี่ นี่ใกล้จะถึงหลักสี่แล้ว ใกล้แล้วเนาะ
ใกล้แล้วครับอาจารย์ครับอาจารย์ที่นี้
นี่เป็นแท็กซี่คนแรกนะที่พระอาจารย์เห็นว่าเขาต้องดู
อีก 500 เมตรชิดขวาเพื่อวิ่งต่อ
GPS แล้ววิ่งไป เพราะเขาไม่ค่อยมาเส้นนี้
ไม่สามารถ
รามอินทรา
เพราะไกลบ้านไกลบ้าน
ผ่าน
ครับไกลบ้านครับ
วัด
ขึ้นมาเจอคนบ้านเดียวกับโยมแม่พระอาจารย์อีกคือสมุทรปราการ พระสมุทรเจดีย์ ซอยอะไรนะ
วัดผู้สร้างครับวัดผู้สร้าง
ซอยคู่สร้างอยู่ไม่ห่างจา
ชิดขวาเพื่อวิ่งต่อ
วัดใหญ่ครับ
กวัดใหญ่เลยอ่ะ
บนถนนรามอินทรา
นะใกล้ๆบ้านโยมแม่ที่สมุทรปราการเลย เอาเนาะวันนี้โยมก็คงได้ข้อคิดจากโยมปุ๊ว่า
ขับต่อไปอีก
ขอให้เราทุกคน
2 กิโลเมตร
<coughs> วันนี้จะเจอเรื่องอะไรก็ตามทีกระทบอารมณ์กับใครตอนนี้หลายคนกำลังกลับบ้านอยู่ ก็ถอดหัวโขนถอด ยศถอดตำแหน่งกลับมาเป็นพ่อของลูกกลับมาเป็นสามีของภรรยาเป็นภรรยาของสามีเป็นลูกของพ่อแม่กลับมาถอดทุกอย่างทิ้งไว้อารมณ์อะไรที่มันไม่ดีถอดทิ้งไว้ อย่าเอาไฟนอกบ้านเข้าบ้าน ดีไหม
ดีครับอาจารย์ถูกต้องครับ
เนาะอย่าเอาไฟเข้าบ้าน อย่าไปเอาเรื่องที่คนในบ้านเขาไม่รู้เรื่องด้วยอ่ะเอาไปถมให้เขามันไม่เหมาะเลยไม่เป็นธรรมกับเขาเลย เนาะกลับไปแล้วก็ไปอัปเดตความรักกลับไปอัปเดตความเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกเป็นครอบครัวกันดีกว่า ให้ความรักในบ้านยังใหม่สดเสมอ อย่ารอถึงพรุ่งนี้เช้าเย็นนี้ก็สามารถที่จะ ใหม่สดเสมอได้ด้วยการเอาสิ่งดีๆนอกบ้านเข้าบ้านเรา วันนี้นะพระอาจารย์เดินทางกำลังจะถึงที่พักแล้วก็ <coughs> พรุ่งนี้เช้าบรรยายอยู่ที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์หลักสี่ ใครต้องการร่วมฟังธรรมก็เจริญพรได้เลย และมะรืนนี้วันที่ 13 วันที่ 13 ช่วงบ่าย 3 โมงพระอาจารย์บรรยายอยู่ที่บริษัทเบนซ์อมรรัชดา เบนซ์อมรรัชดาก็เปิดโอเพ่นเหมือนกัน นะคนทุกคนสามารถเข้าร่วมรับฟังได้เลย มะรืนนี้ช่วงบ่าย 3 โมง 3 โมงถึง 5 โมงเย็น2 ชั่วโมงเนาะ 13 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาบริษัทเบนซ์อมรรัชดาใครต้องการร่วมฟังธรรมในวันมะรืนนี้วันที่ 13 เดือนอะไรนะเดือนนะ
13เดือน กันยาเดือน10ครับ
กันยายนที่นะเดือนกันยายน
อีก 600 เมตรเลี้ยวขวาเพื่อวิ่งต่อบนถนนแจ้งวัฒนะสะพานหลักสี่
นะก็อนุโมทนาบุญกับวันนี้โยมปุ๊ส่งพระอาจารย์กำลังใกล้จะถึงที่พักแล้ว อนุโมทนากับการเดินทางของแท็กซี่ ที่ทิ้งงานออฟฟิศมา แต่ตอนนี้กำลังจะกลับไปออฟฟิศอีกแล้ว <laughs> โยมบอกว่าพอทำแล้วรู้สึกว่าพาครอบครัวไปลำบากหน่อยช่วงนี้ งั้นใครที่อยู่บ้านโยมปุ๊วันนี้นะโยมปุ๊ได้ออกสื่อกับพระอาจารย์แล้วเพิ่งรู้จักกันเมื่อกี้เองแต่รู้สึกเหมือนกับรู้จักกันมาเป็น 10 ปีเลยอะ
เลี้ยวขวาเพื่อวิ่งต่อบนถนนแจ้งวัฒนะ
ใช่ครับใช่ครับ
รู้สึกว่าทำไมถูกชะตา
เจอพระอาจารย์ครั้งแรกเหมือนกันครับ
ทำไมถูกชะตากับคนคนนี้เขาก็เพิ่งรู้จักพบพระอาจารย์วันนี้เหมือนกัน
เดินทางต่อไปบนถนนแจ้งวัฒนะอีก 1.5 กิโลเมตร
อาจจะเป็นเพราะว่า อารมณ์คล้ายๆกันเนี่ยคุยกันมาหัวเราะกันมาทั้งทางเลยแหละ วันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญขอให้ทุกท่านเดินทางด้วยความปลอดภัยเดินทางชีวิตทุกย่างก้าวอย่าให้ติดอย่าให้ขัดอะไรเลยขอให้การเงินคล่องตัวขอให้การงานคล่องตัว ขอให้เพื่อนฝูงคล่องตัว ขอให้ทุกๆความคิดจงคล่องตัวพาชีวิตไปสู่ความเจริญให้ได้สูงสุดที่สุดเท่าที่ชีวิตของมนุษย์ตัวเล็กๆคนหนึ่งจะทำได้ นี่ไงโรงพยาบาลจุฬาภรณ์นี่เห็นไหมเห็นป้าย ที่จะบรรยายธรรมพรุ่งนี้
เราอยู่ตรงข้าม
อยู่ตรงนี้เอง ขอเจริญพรอนุโมทนาบุญ